สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับเป็นรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาหาเซียนใหญ่นะครับ ผมจะพาไป สั่งกรงนกเขานะครับ นี่เอาปิดหน้าปิดตานะจำได้เอ้าพ่อพวกผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
จะพาไปที่ไหนนะวันนี้
ไปหาช่างโคกลาง
โอ้เป็นช่างทำกรงใช่ไหม
ที่เขา ช่างทำกรง
สวยไหมสวยไหมกรง
มันก็ ใช้ได้ละ
โอ้ถือว่าใช้ได้
ถือว่าใช้ได้
ตกลูกละเท่าไหร่พ่อ
ที่พ่อสั่งเขาเอาดังละ200
โอ
ทีนี้เขาเอาเท่าไหร่ท่านละ
้ ลูกละ200
ลูกละ200
แต่ว่าเราต้องไปสั่งใช่ไหมพ่อ
ต้องไปสั่ง
เราต้องไปสั่งคือไม่มีแบบว่าทำไว้เลย
ไม่มี
โอ้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเผื่อมีเนาะเผื่อเขาทำไว้เนาะเผื่อโชคดี
อ๋อพ่อไม่มีพ่อเพิ่งไปพาเขาไปซื้อนกกับแก เมื่อ2-3 วันนี่แหละ
2-3 วันที่แล้วเป็นไง
2-3 วัน
ไม่มี
ไม่มี มีแต่คานก
<laughs> โอ้แต่ว่าถ้าสั่งก็คือโอเคถ้าสั่งคือได้
แก แกเหลือนกอยู่2 ตัวตัว3ตกฟ้าคูแล้ว
โอ้ครับครับครับเอ้ายังไงเดี๋ยวไปพ่อเดี๋ยวจะค่ำก่อนเนาะ
ไม่จะค่ำ
ครับ
หลังมันน่ะ
ครับก็มาถึงนะครับ บ้านเซียนกรงแล้วนะครับ มีนกอยู่
สองตัว
เห็นตอนนี้เห็นตัวหนึ่งแล้ว มีกี่ตัวนะพ่อพวก
สอง
โอ้มี2 ตัวนะครับ นี่แหละครับช่างครับผมสวัสดีครับพ่อบานเนาะ
สวัสดีครับ
ครับพ่อผู้ช่วยบานนะครับ
ลงคลิป
ทรงไหนนะพ่อทรงไหนนะครับกรงเป็นทรงนี้ใช่ไหม
นี่ละ
ส่งมันที่ หลังกันคล้ายๆ
อยู่ของ
บัวตัด
ทรงแบบเมื่อกี้เลยครับ
ครับบัวตัด
หัวตรงเนี้ยฮะ
มันจะออก
เรื่องของกวง
แบบลงที่หน้าคล้ายๆ
ร้อย เรื่องนี้
ครับ
ดอกบัวตูม คล้ายดอกบัวตูมมันละแต่ว่าหลังสิบ่แหลม
ครับผมครับผม
แล้วมาซื้อบ้าน
ครับ
ที่ตอกกระนุ่ง
ก็คือเป็นทรงบัวตูม
แมน
ครับแต่จะมีเวลาทำไหมล่ะพ่อ
ก็ที่มีอยู่คันบ่เฝ้ามันดอกไปเพราะว่างานมันก็หลายอยู่
<laughs> ครับ
ซึ่ง
เอาก็เฮ็ดเขาบ่ได้เอาเฮ็ดไปนะ
สิ จักตอกเข้าไปนำมันนะ
ครับ
บ้านว่าเดี๋ยวมื้อนี้
ไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยพ่อตอนนี้
มันหมดแล้ว
แล้วเรากรงที่เหลือนี่ใช่ไหมนี่อันนี้ไม่
มันไหนมันสิลักษณะนี้แต่ว่าสิบ่เป็นจังซี่อันนี้เฮ็ดที่แรกนี่
อ๋อหมายถึงว่า
<laughs> ตอนแรกๆตอนฝึกเฮ็ด
ฝึกทำใหม่ๆ
แม่น
ครับครับอ๋อไปดูหน่อยพ่อพวกครับยังไง อันนี้ทำแรกๆเลยเนาะพ่อบานเนาะ
แม่น
ฝีมือก็ยังไม่จัดจ้านตอนแรกๆครับก็เป็นธรรมดา
บ่ เก้าดอก
ก็
เดี๋ยวนี้นี่เด็กน้อยขึ้นนั่งกับบ้าน นะ
อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ลอกฝีมือ
<laughs> รุ่นทดลองฝีมือว่าอย่างนั้นนะครับพ่อพวกบอก
เลยเก่งแล้ว แต่บ้านนอนแล้วเฮ็ดตุ่มมันเนาะ
รุ่นฝึก
พ่อเบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
ฝึกฝีมือ
ตอนนี้เป็นยังไงอะไรนะพ่อเด็กนั่งเป็นไงนะเมื่อกี้เด็กนั่งก็ไม่พัง
นั่งว่าหักเลย
โอ
ว่า
้
เสียงดีเฮ็ดเสียงดีแล้วเดิน
ครับก็
เฮ็ดดีแล้วนะ
เดี๋ยวจากหลัง
เดี๋ยวจากหลังพิจารณา
เอาทำไว้เลยพ่อ5 6 7หลังก็ได้
ครับ
ครับ ทำไปเลยทำไปเลย ไม่มีปัญหา
แต่ว่าก็สิบ่ได้นัดมือเด้เอาเบอร์โทรไว้
ครับครับครับก็โทรหาพ่อพวก
เอาเบอร์โทรไว้
โทรหาก็เลยโทรหา
ก็ได้ ครับหรือเอาเบอร์ผมก็ได้
เออ
ไว้ก็ได้เพราะว่าพ่อพวกจะเป็นคนจ่ายให้อยู่แล้ว <laughs> เดินหนีเลยครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ฮะ
เรียกว่า
ไหนว่าจะจ่ายให้ <laughs> เดินหนีเลยนะใส่แมสเดินหนีเลย
ตามเข้าก็ล่ะ เพิ่นผู้เอานกไป
ไปนั่นถามอยู่แกมาเสียน้ำมันตะไนตัวนึงไอ้เสียนกมันไปเนี่ย
เออ
ตะไน แกก็อยากได้สองตัว
อืมแสดงว่าเป็นคนมักนกคักเยอะขนาด
แกได้เอาตัวนี้
ครับครับ
ไปยังหา
เอา
เออ
ก็ขายเป็น ตัวหนึ่งนะครับ
ขาย600ตัวนึง
ขายไป 600ตัวนึงเป็นน้
โอ
โอ้
กแอบ
เป็นนกฝึก
มาเนี่ยเป็นนกแอบ
แม่นนกฝึก
อายุเท่าไหร่แล้วพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
มัน อายุมันได้หลายหรอก
อายุ
สอง
2สิเข้า3 ปีแล้วล่ะ
พุ่น
โอ้
ว่าบ่ายยักเทีย ว่าบ่บ่ายเทียแรกปีกายปีนี้ละต้นปีต้นฝนเนี่ย
ครับครับ
เอาไปใส่ไว้กกตูมมันได้ตัวนึงว่าเนี่ย
อ๋อได้ตัวหนึ่ง
เออเลยเอามาห่อยไว้กกม่วงหมด
ขายไปหกแดง
ฮะ
โอ้ยขายไปหกแดง
ขายหกแดง
โอ้พ่อบัวเป็นไง
ขายหกแดง
เนาะ
เสียดายไหม
ว่ามันหลายอยู่หนกตัวนั้น
งามเนี่ยนก
<laughs> มันเยอะเนาะ
แต่ว่า
งาม
เออ
มันใครก็สองตัวนี้อยู่
พวกที่เหลือนี่เป็นยังไงพ่อบานครับพวกที่เหลือนี่
ตัวมันได้
มัน เลี้ยงไว้นั่นแหละอันนี้เสียงมัน
ตัวนี้สองร้อย
ครับเสียงเล็กนะพี่น้อง เป็นนกโซนนี้ไหมพ่อ
แม่นครับ
นี่
ตัวนี้ก็ยิ่งไก่เยอะเขาไปใส่
เออครับ
ไว้ได้ยินกล้องตัวเสียงกลางหน่อย
เสียง กลางมาหน่อยเสียงหากลาง
ตัวนี้นะครับตัวนี้ได้อายุเท่าไหร่แล้วพ่ออายุ
อันนี้นี่2 ปีกว่าคือกัน
สูสีกันตัว
สูสีกันเมื่อครับนกสามตัวที่
ครับ
สามตัวมันเลย
ได้ไล่ๆกัน
สองปีหมดแล้ว
ปีเดียวกันแต่ว่าคนละเดือน
อ๋อครับก็เลย แบ่งไปตัวหนึ่งก็เหลือไว้สองตัวเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เป็นนกดังนกปีกขาวเส้นหนึ่งว่าเป็นตี
ครับ แม่นข้างซ้ายคือข้างขวา
ตัวนี้
โอ้ปีขาวเส้นหนึ่ง
อันเด้อันเด้อันเด้
ปีกขาวเส้นหนึ่งได้ขาวๆเนี่ยนี่
ครับ
ปีกสลัดมัน
เป็นนกที่ต่อได้หรือยังไงพ่อหรือยังไงนี่
นกตัวได้
ตัวใดนกป้าเนี่ยล่ะ
คันมีเวลาฝึกก็ยังสุดเทียนี่โอ้ยเป็นตัวหมดสุดตัวแล้ว <laughs> ป่านนี้
ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
แม่นครับ
2 ปีกว่า
แม่น
อายุได้มันตัวนี้เสียง
เสียงกะเสียงอัน
กลางมาไง
กลางไปหาไงมันม่วนดอกบ่กล้องดอกเสียงมันม่วน
ครับ พ่อมีวิธีเลือกอยู่ไหมมีวิธีเลือกนกไหมการดูกันอะไร
ห่วยกันว่ามันเสียงดีก็เอาล้นแล้วเนาะ <laughs> ว่า
อ๋อ
เสียงดีเฮามาต่อเบิ่งกันมันขันดีเฮาก็เอาไว้
ครับ
ฟังอยู่ป่าว่า
ครับ
ฟังอยู่ป่า
มันใส่ได้ก็
อ
ครับฟังอยู่ป่า
เลี้ยงไว้
ืม
ที่เฮาไปต่อตอนเฮาไปต่อนั่นน่ะ
ครับไม่มีวิธีดู
บ่ เสียงดีขันดีสู่นกต่อดีเฮาก็จับไว้
ไม่ได้ฟังเสียง
<laughs> เราได้
ครับ
เลยสิ
ฟังเสียงมัน
ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีสูตรอะไรดูหรอกใช่ไหมพ่อ
บ่ครับ
ขอแต่ว่าเราได้ยิน
ได้ยินเสียงมันเสียงมวนเสียงนี่
เสียงอยู่ป่า
บ้าน ลังยักบาทตุ้มมันถามราคาตุ้มเนี้ยบาท มันจะใส่หลายอันเลยตะกี้บ้าแล้วก็200เนี่ยอ๋อ
200ตะกี้ผมได้ว่าได้ซื้อไม้เด้บัดนี้ได้ซื้อไม้เพิ่นได้บัดนี้
อืม
ไม้ไผ่อะนะไม้ของผมมันตายหมดแล้วอยู่หน้าไฟไหม้หมด
จะได้ซื้อไหม
รางจักบาทบัด
เอา230ไป สิได้
เออ
230
ครับครับ
เอาจัก5-6ดังเฮ็ดไปเลย
เอาหกด่างมันบ่
อ่า
หกดัง7ดังเฮ็ดเลย
ครับ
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 มันบ่
รับหมดรับหมด
รับหมดนะ
อ่า
พิจารณารับหมด
ครับ
มันหลายทีมก็หลายทีม ทีมของมันก็หลายพิจารณามันว่าเอาไปมันก็
<laughs>
อ่า
น้องนุ่งไอ้ไส้พ่อแม่หมู่ก็หลายนะก็บ่ยัง
อ่า ครับ
ที่จริงมันได้เป็นที่ 10พุ่นละ
ด้าน
อ่า
เป็นที่10 ดังเลย
ถ้าผู้ซอยสั่งบ้านนางง่องก็สั่งสามมันบ่ถ้าได้เฮ็ดให้อยู่
โอ้ยบักสังมันเป็นคนรอแหละว่ะ
<laughs> คิวยาวโอ้เสียดายเนาะไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ
มันเป็นรอแหละ
ใหม่ๆนี้เนาะ
มัน ส่งที่เขาเจ้าเอาไปนั่นพ่อใหญ่นายเอาไปงามส่งนี่ล่ะ
ช่วงนี้ละ
ครับ
เออ
ช่วงเขา
อืม
บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยพอดีพอดีก็สิ
ไป
ครับครับ
ใหญ่ก็ดังนี้จักหน่อย
อย่าเห็นไงขากหลายมันไรนก
อ่า
แม่น
เขาพันยากเอาพอดีก็ดีนี่
ถ้าดังนี่ก็ได้ยากเลย มันบ่ใครบ่ายเนาะตาเรื่องเลี้ยงไว้จังซี่แล้ว
ครับทีนี้ก็ มาดูนกหน่อยครับผม
เนี่ยมันตัวมันปี
บอกว่า
หัวมันด่าง
ปีขาวนะครับข้างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงขันแล้วเนาะพวกเนาะ
ปีขาว ข้างหนึ่ง เดี๋ยวยินเสียง
เสียง
เสียง
เล็กไปหากลาง
เสียงเล็กไปหากลาง
นะครับ เสียงเล็กไปหากลางนะครับ
แต่อายุมันได้แล้ว
ครับอายุน่าจะได้ฝึกแล้วล่ะนะครับ
อายุมัน2 ปีแล้ว ตัวนั้นก็2 ปี
ครับ ลองเทียบคูให้ดูหน่อยพ่อ
ลองเทียบดู มันคู่ว่าบาท
โชว์หน่อยครับนก
เขา
เป็นอย่างไรบ้าง อืม อ๋อเสียงไล่ๆกันเนาะพ่อเนาะ
คู่อะไรกันคู่อะไรก็เลยคู่
เจ้านกบ่ใครบ่ายเนาะ
ครับจะเอาอยู่พ่อแต่ว่าคนถือไม่นิ่งเฉยๆ นะครับเอาพ่อเดี๋ยวดูก่อนดูอีกหน่อย
เอาเบิ่งก่อนเอาลงดู มันเป็นนกปีกด่างแต่ต้นโตสลับมันก็ ใส่ได้อยู่
ได้เยอะหรอก
เดี๋ยวว่ามันสลับมัน
เป็นไงพ่อพวกดูตัวดูตนแล้วใช้ได้ไหม
ใส่ได้อยู่ตัวนี้
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้
มันก็ตัว10คะแนน10 ประมาณอยู่8อยู่หรอก
ฮะ โอ้ได้8 คะแนนสำหรับในสายตาพ่อพวก
7 8ได้คะแนนกันเต็ม10
เต็ม10ได้8คะแนน
มันได้8คะแนนอยู่
ตรงไหนสวยบ้างตัวไหนสวยบ้าง
มันดูมันก็ตามดูตามสลับมันนี่ละ
อ๋อ
สลับมันหนาดีอยู่นะ
ครับ
สั้นดีอยู่นะ
ครับ
จะเอาไปมันคือไปแอบเลยละนกคือไปใส่เลยอายุมันได้แล้ว
ครับ
นกมันนี่
เนี่ยจักปีแล้ววะตั้งแต่พญานายมาซื้อปี ก่อน
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
3 ปี 4 ปีแล้วผมบ่เล่นนก
เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งตัวนะเป็นไงพ่อพวก
นี่ละนก
นก
สองตัวนึงกันไป พวกนั้นมันตัวนี้นี่
อ๋อพ่อพัวชอบตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็มา
ถือว่าใช้ได้นะพ่อพัวเนาะ
มัน ต้องไล่ข้อมันก็ต้องมีขัดอยู่
ครับ
ขัดหนึ่งอยู่
ได้เพราะว่ามันอยาก
ไปควบอยู่
มันอยากโลนตัวฝนมันโลนช่วงฝนมามันหันมัน
ครับครับครับ
เนี่ยมันสาดมาสาดมามันถือฝนก็ต้องโลน
ครับครับ โดนฝนเนาะ
เรื่องมันสิเข้าหนาวแล้ว
ครับมันก็ผัดขน
มาเขาดอใกล้มาเขาดอแล้วมันต้องอันนี้อยู่แล้ว
ครับ ถ่ายขนนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา ในเราก็จะมาซื้อนกของพ่อบาน
โอ้ยอย่างกับ13เลย
<laughs> นึกว่าจะมาซื้อนก
ไปบุกไส้ว่าอย่าพาเยี่ยนบินเราทำบุกไส้
นะครับ
หลายขัดหลายแนว
เดี๋ยวก็ ดูตัวเอา
ไอ้จิวก็มาเรียอยู่
ยังแบ่งไหมพ่อถ้าเกิดมีคนสนใจ
แดง
มันสิได้แบ่งบ่ล่ะมันสิเลี้ยงไว้นี่แล้วมันสิขาดนงบ่ใครได้หาแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ผู้ที่ซื้อ
อ๋อครับก็
เดี๋ยวสิหามาไว้คือเก่านั่นล่ะ
ครับก็เหลือไว้ให้เล่นหน่อยเนาะใช่ไหมพ่อ
แดงไป หามาไหม
หาเตียอยากเรียนก็ได้เอาไปเรียนนะไปเกี่ยวเขานี่ก็หาเตียอยากไปแอบนะเกี่ยวบักกอดอเนี่ย
ครับครับครับ
ตัวไว้จักตัว
เอาก็ว่ากันไปนะครับ
มันปล่อยตัวนี้เลยนี่
ก็ อ๋อจะแบ่งให้ตัวนี้
เอาบอกบ้านตัวเล็กนี่เสียไว้
อ๋อพ่อจะแบ่งไอ้ปีขาวนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เขารถนี้ตัวนี้ก็ดีกัน
ตัวนี้ก็ เก็บไว้เล่น
ครับ
ครับผม
เขามันก็ใช้ได้กัน
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากคุณพ่อบานนะครับ กรง งามๆสัก6 7 8ลูกเนาะพ่อพัวเนาะ
พูดเรา สัก7-8 ลูก10 ลูกผมจะเห็นรอด
ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องก็เช่นเคยครับผมฝาก
เพราะว่า
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ
ได้แล้วนะล้างแล้วว่าทำ
เป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อผู้ช่วยบานครับผมสวัสดีครับพ่อผู้ช่วยครับ
ครับ
แล้วก็พ่อพวกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ